ในชั่วโมงนี้เราก็มาว่ากันถึงเรื่อง การใช้งานเครื่องตัดหญ้านะครับ สาเหตุที่เครื่องตัดหญ้าพังง่าย ข้อที่หนึ่งเลยก็คือเกี่ยวกับคนใช้งานนะครับคนใช้งานเครื่องตัดหญ้า จะต้องเป็นคนที่ไม่ประมาทมีความระมัดระวังนะครับ เพราะว่า บางทีตัดหญ้าตัดไปไม่ได้สังเกตหรือว่าประมาทเกินเนี่ยใบมีดไปโดนใส่หินหรือว่าโดนใส่ของแข็งปะทะแรงๆนะครับ มันก็มีผลเสียได้ครับ บางครั้งหัวเกียร์แตกเลยก็มีหัวเกียร์หรือคลัตช์คลัตช์ก็มีผลทำให้คลัตช์อาจจะเสียหรือหักอะไรได้ และเผลอๆก็เกี่ยวกับเครื่องก็มีผลนะครับเครื่องก็จะจะช้ำได้การใช้งานที่ประมาทไม่ระวังเนี่ยก็อันตรายมากนะครับเผลอๆใบมีดหักกระเด็นก็ได้แล้วก็ ส่งผลเสียถึงคนอื่นก็ได้ ในข้อหนึ่งนี้ก็คือคนใช้งานก็ต้องเป็นคนที่มีความรอบคอบใช้ด้วยความระมัดระวัง ความปลอดภัยก็จะสูงครับ ข้อที่สองก็เกี่ยวกับน้ำมันหล่อลื่นไม่พอ ถ้าเป็นเครื่องสี่จังหวะก็ระดับน้ำมัน ไม่ไม่ถึง ขีดที่ มาตรฐานของเขาคือน้ำมันแห้งหรือว่าน้ำมันมีน้อยเกินก็ทำให้เครื่องอายุสั้นนะครับ เครื่องก็พังได้ง่าย ถ้าเป็นเครื่องสองจังหวะ ก็คือผสมน้ำมันน้อยไป ตามอัตราส่วนถ้าปกติมันก็ ประมาณยี่สิบห้าต่อหนึ่ง คือเบนซินยี่สิบห้าลิตร แล้วก็สองทีหนึ่งลิตรโดยประมาณ แต่มันก็ขึ้นกับการใช้งานอีกทีนะครับว่าเราใช้งานเราก็จะต้อง คอยสังเกตดูควัน ดูควันเป็นหลักนะครับดูควันที่ออกจากท่อไอเสียเป็นหลัก ต้องเห็นควันบางๆตลอดเวลา ซึ่ง ที่สาเหตุที่เราต้องเน้นให้ดูควันก็เพราะว่าเครื่องแต่ละเครื่องมัน กินน้ำมันไม่เท่ากันนะบางเครื่องมันโดนปรับมาให้กินน้ำมัน มาก หรือว่าระบบคาบิวมันสึกมากเนาะน้ำมันมันกินมาก ถ้าน้ำมันกินมากมันก็ไม่จำเป็นต้องผสมน้ำมันมากแล้วครับ เพราะว่า น้ำมันเชื้อเพลิงที่มันกินมากก็มันก็ไปหล่อลื่นในตัวแล้วครับ นะถ้าเครื่องตัดหญ้าเครื่องไหนที่ ไม่เห็นควันเลย อันนี้อันตรายนะครับ อันตรายมากเลย เครื่องก็มีโอกาสพังสูงนะครับ อย่างข้อที่สามก็น้ำมันหล่อลื่นคุณภาพแย่ คือน้ำมันเกรดต่ำเกินนะครับถ้าเป็นเครื่องสีสีจังหวะก็เหมือนกันครับเพราะในท้องตลาดนี่มันก็มีหลายเกรดเนาะ น้ำมันที่มันถูกๆมากๆนะอันนั้นคุณภาพมันก็ไปไปตามราคานะครับ เราก็ควรใช้ที่มีคุณภาพสูงหน่อย ถ้าเราใช้งานหนักจำเป็นต้องเอาที่เกรดสูงหน่อยที่ราคาค่อนข้าง จะสูงนะครับ แต่ถ้าใช้ นิดๆหน่อยๆนี่อันนั้นก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง นะสำหรับข้อที่สี่ข้อที่สี่นี่ก็คือ การใช้งานคนใช้งานก็จะต้องไม่ใช้งานที่รอบสูงจนเกินไป แล้วก็ คำนึงถึงเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับเพราะว่าเครื่องที่ใช้รอบสูงโอกาส ที่มันจะพังก็ง่ายเพราะว่า ความร้อนมันก็ต้องสูงตาม อีกทั้ง การสึกหรอมันก็สูงตามด้วยเหมือนกัน เพราะว่ารอบเครื่องที่สูงนะครับ น้ำมันหล่อลื่นถ้ายิ่งคุณภาพคุณภาพต่ำยิ่งไปยิ่งทำให้เครื่องพังง่ายเลยนะครับ จริงถ้าใช้รอบสูงก็ควรจะเป็นน้ำมันที่คุณภาพสูงด้วย แต่ที่คุณภาพสูงสูงจริงมันราคาก็แพงครับ ครับนี่ก็เป็นสี่สาเหตุหลัก สี่ข้อ ของ สาเหตุที่ทำให้เครื่องตัดหญ้าพังง่ายเสียง่ายและเสียเร็ว ถ้าหากเรารู้สาเหตุเราปรับปรุงแก้ไขมันก็จะได้เครื่องที่ ทนทานและมีคุณภาพสามารถใช้กับเราไปได้นาน สรุป สี่สาเหตุที่ทำให้เครื่องตัดหญ้า เสียง่าย หรืออายุสั้นก็มีอยู่สี่สาเหตุใหญ่คือหนึ่ง เกี่ยวกับคนใช้งานประมาท ใช้ไม่ระมัดระวัง ใบมีดไปโดนใส่หินใส่เหล็กหรือว่าโดนของแข็งปะทะแรงนี่ก็ทำให้ มีผลเสียมันก็กระทบมาตั้งแต่ใบมีดหัวตัดหรือหัวเกียร์ ลามมาถึงคลัตช์แล้วก็ถึงเครื่องยนต์มีโอกาสช้ำได้ด้วยครับ ยิ่งปะทะแรงๆนี้มีโอกาสสูงมากเลยครับข้อที่สองก็ น้ำมันหล่อลื่นคุณภาพแย่ การหล่อลื่นมันก็ไม่ดี ก็ทำให้เครื่องเสียหายได้ง่าย สำหรับข้อที่สามก็น้ำมันหล่อลื่นน้อยเกินไป เพราะว่าถ้าน้อยเกินเนี่ยความร้อนเครื่องมันก็จะสูงผิดปกติการสึกหรอก็สูงกว่า ก็เครื่องก็อายุสั้น สำหรับข้อที่สี่ก็คือ เกี่ยวกับการใช้งานคือใช้รอบเครื่องที่สูงเกินหรือเร่งมากเกินเวลาเครื่องรอบสูงเกินนี่ความร้อนของเครื่องก็สูง การสึกหรอก็สูง ก็ทำให้เครื่องพังได้ง่าย ถ้าคนใช้ทุกคนถ้าหากว่ารู้และเข้าใจในสี่สาเหตุที่ว่ามา ก็จะ ได้ใช้เครื่องตัดหญ้าอยู่กับเราได้นาน ไม่เสียง่ายหรือพูดอีกอย่างก็คือได้เครื่องที่อยู่กับเราได้อย่างทนทานราคาเครื่องก็คือเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่ง